สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาเข้าป่าบักอือค่ะ ป่าฟักทองค่ะ มางวดก่อนเป็นเบี้ยอยู่มามื้อนี้เท้าเขี้ยงามแล้วเป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ฟักทอง อันนี้เป็นฟักทองค่ะ เข้าสวนฟักทองเด้อค่ะเด้อกระเจี๊ยบก็มี ฟักทองก็มี นี่เนี่ยค่ะ เบิ่งหอมป้อมเพิ่นจนว่าแก่แล้วเนาะพี่น้องเป็นดอกสิเป็นดอกแล้ว หอมป้อม ทั้งนั้นเป็นหมากแล้วแสดงว่าเพิ่นเอาไว้เอาแนวทั้งนั้นเนาะ ทักทายกันยามมื้อแลง ปาดดอกหอมบัว บ่เก็บไปลวกเนาะยายแต๋วดอกหอมบัวก็ได้ เป็นดอกขาวอากลากแล้ว หอมบัวแดง เป็นดอกขาวอากลาก ฟักทองก็เป็นดอกแล้วค่ะ ฟักทองฟักทอง บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ผักเพิ่นก็สิใกล้สิพร้อมที่สิโละแล้ว ใกล้สิเบิดดอกแล้วพร้อมที่สิโละแล้วพี่น้อง ว้าอยู่นี่แห่งงามค่ะพี่น้องหอมแบงตัวนี้ หอมแบงคือหอมแดง ทางนี้คะน้า คะน้าก็งามจ้ะ อันนี้ก็เป็นฟักทองเหมือนกันค่ะ ปลูกไว้สุแก่สุมุม ผสมผสาน ทั้งนี้เป็นคะน้าบ่งไม้ ผสมผสานอยู่ในสวนเดียวกันค่ะพี่น้องมีหลายอันหลายอย่าง พู้นนะ สวนผสมสวนประสาน สวนผัก ผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียงปลูกส่ำนี้ก็เหลืออยู่เหลือกิน นะ ทั้งนั้นเพิ่นไต่แมงจ้ะพี่น้อง เสียงเพิ่นล่อแมงกีซ้อนดังแวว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 อยู่ ถ่ายรอบหัวรอบสวน ตะเวนสิตกดินแล้วจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ บรรยากาศดีดี หมอกขั้วยั่วแล้ว บรรยากาศส่ำนี้ละพอดีเลย บ่หนาวบ่ร้อนเนาะพี่น้อง เข้าสวนผัก ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวนผัก นั่นน่ะ งามๆเลยเจ้าของเพิ่นไปไสบุนี่นะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่แม่นไปวัดคือใดบุ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นมาลักถ่ายของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ มันบ่แม่นสวนของเจ้าของดอก เจ้าของสวนของเพื่อนบ้านเพิ่นเนาะค่ะ มาลักถ่ายของยายแต๋ว เพิ่นปลูกซุอย่างซุแนว ได้อยู่ได้กิน ปลูกส่ำนี้ก็บ่อึดอยู่อึดกินเนาะค่ะเนาะ ฮอดได้ขาย ทางนี้เป็นดอก เป็นดอกนี่สิจ่งไว้เอาแนวเด้นี่เนาะ เพิ่นสิจ่งไว้เอาแนวแล้วนี่ นี่นะเป็นดอกแล้วแห้งแล้วก็มี ดอกแห้งแล้วก็มี พืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะค่ะเนาะ งามคักงามแน่ มางวดก่อนนี่บ่ทันได้ปานนี้ มางวดนี้เก็บใกล้สิเบิดแล้วค่ะ มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ มาเบิ่งหมากน้ำหมากแนบ เอาเป็นหมากแล้วพี่น้อง หมากน้ำหมากแนบ นี่เป็นหมากน้อยแล้ว เบิ่งเนี่ย งามคัก พี่น่ะ หมากอ่อนต้อนเอ็นแตนอยู่ กำลังจ่อหมากจ้าพี่น้องพุ้นน่ะ หลายหมากอยู่เด้ หมากน้ำหมากแนบ งามงาม หน่วยกำลังสิใหญ่แล้ว จ่อหมากแล้ว พุ้นน่ะ หมากน้ำหมากแนบค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ารับชมค่ะ